ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหลายสู่รายการที่กูแคสเกมเมอร์ให้หวยวอลและเกมท่านชมตอนนี้ก็คือ God Eater Burst นั่นเอง part ที่เท่าไหร่กันแล้วนะฮะ part ที่สามกันแล้วโอ้โหผ่านมายาวนานเหลือเกิน part ที่สามเร็วไปไหม อ่าซึ่งตอนนี้ฮะเราได้อาวุธใหม่มาสองชิ้นนั่นก็คือ เออ ซึ่งอ่าซึ่งในอาวุธใหม่คือดาบชื่อไอเดรลกับ ดาบใหญ่ที่ชื่อว่าฮงโกสเตรลนะครับแอบกว่าจะหามาได้วัตถุดิบมาได้นี่โคตรเหนื่อยบอกเลย อ่าเมาส์แทรป อ่าเอา ใช่ป่ะในเรื่องมาเนี่ย โอเคใช่ด้วยเอา เอาโซมาไปเอา สกุยะไปเอาโคตะไปโอเค โคเยสแล้วก็ไป เอองานนี้บอกเลยที่แพ้แน่นอน โอ้ย นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ยมันไม่เหมือนเนื้อเรื่องเลย ที่ที่ไหนเนี่ยโอ้โหมันแล้วตามล่าหาตัวอะไรโอ้โหเล่นออกเทล ออกเทลเตรียมปืนแล้วแหละเตรียมปืน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรื่องดีๆเรื่องดีๆ ฮึไอ้กระสุนย้อน ไม่ได้เปลี่ยนเหรอ เดี๋ยวเปลี่ยนสูงก้อนดิโหแป๊บนึงอุ้ยคุณดาบใหญ่แป๊บ นี่อาวุธใหม่ขอลองหน่อยเถอะแก มานี่มานี่มานี่ตอนนี้เอาฟาดไม่ถึงอ่ะ โคตรช้า นี่แดกคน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  เอ้ย มันมีท่าไม่ตายอะไรไหมเนี่ยเดี๋ยวมันเห็นมีโซมามาใช้ได้ ไม่เห็นมีอะไรเลย มีอะไรไหมมีท่าอะไรไหม นี่ไงชาร์จอุ้ย โอ้โหอ้าว ไปไหนล่ะ ไหนแล้วทางนี้นี่นี่นี่ทางนี้นี่นี่นี่ทางนี้ที่ใช้ท่าที่ใช้เป็นตะกี้อยู่ไหนเนี่ย อ้าวอยู่ไหน มันอยู่ที่สายเห็นเสียงรอยเท้ามันอยู่เนี่ยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนสไลด์อ่ะสไลด์ไป อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่นี่เหรออยู่นี่อยู่นี่นี่นั่นไงนั่นนั่นไง ไม่ใช่ออกเทลก็ช่างมันเถอะ ไอ้นี่มันชื่อหาเลยนะ ชื่อหาอะไร ชื่ออะไร นี่ชื่ออะไร ชื่ออะไรชื่ออะไรอ่ะ อะไรเจ็บเจ็บบอกเลยเจ็บเจ็บไม่ได้แดกกูหรอกบอกเลยเอาไปกินไม่โดนกินว่าวเดี๋ยวเดี๋ยว รอดเดี๋ยวรอดเออโคโซมะอย่างนั้นน่ะดีแล้ว อือกิน ก็กิน กินต่อเห็นได้อิ่ม อุ้ย เอาไปไปไปตายยังเนี่ยเอาตายเหรอโอเคไม่เป็นไร ไปไหนต่อดี ไปตรงนี้ต่อไปตรงนี้รู้สึกจะมีไอ้พวก อีกตัวหนึ่ง แต่แต่ไอออกเทลตะกี้ไปไหนแล้วไม่รู้แล้วเนี่ยหายไปแล้ว อืมตรงนี้มันมีใช่ไหม เอ้ย จะเป็นปืนก่อน มันดับมันดับฟันมันอีขอลองท่าหน่อยขอลองท่าหน่อยขอลองท่าหน่อย อีฉาก ฉากแล้ว โดนใคร ชาร์จแล้วไปไหนอะเนี่ย กินก่อน อุตส่าห์โอ้โหเสียดาย ฟิเซอร์ชิลฟิเซลฟิเซลอะไรอะไรเยอะแยะเฮ้ยนี่มัน โบสถ์ This is a boat This is a boat This is a boat อืมของของเดี๋ยวเก็บเก็บจะเก็บ อืมได้แล้วไปได้ไหมไปไม่ได้ด้วย ไปไหนต่อเนี่ย อืม อืมแต่ออกเทลมันไปทางไหนวะเข้าโบสถ์หรือเปล่าเข้าอีกทางนึงป่ะมันมีอีกทางนึงอ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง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  มึงแดกกูแน่มึงมึง มันเห็นแล้วเอ้ย เอ้ย อ้าว เราสนะตายเหรอ ตายเร็วเกินไปมั้งยังไม่ลองท่าสักท่าเลยเนี่ยโอ้ยเวน จะกินจะกิน กินยังไงอ๋อลืมเปลี่ยนลืมเปลี่ยนลืมเปลี่ยน ลืมโอ้ กินมันอืมได้ออกเฮเลม เก็บจะเก็บอันนี้เออ อย่างนี้ ไปไป mission complete วิ่งเล่นก่อนจึ๊บ เออได้มาห้าร้อยเหรียญ ได้คนละยืงได้อะไรได้ เอส เอส โอ ก็ถือว่าก็ถือว่าไม่เลว ไม่เลว save ก่อนตอนเนี้ย ไหนต่อ โอเคไม่มีแล้วมั้งเนี่ยเอ้ไปต่อไปในเรื่องที่สองโคโคคอกโคไดทูหาอะไรวะ อ่ามีอ่ามีเราแล้วก็ลินโดแล้วก็ซากุยะฮะ อ่าไปสู้กับ กูโบโลกูโบโลตัวบาเลย <laughs> มันตัวหาเลยกูโบโลกูโบโล กูโบโล ชื่อมันแปลกๆนะแต่ละตัว โอ้ ต่อไปค่ะ ปีนี้มีเอ่อ มีปีศาจเพิ่มขึ้นมาแล้วฮะ ในรุ่งเช้าวันนี้เอ่อ มีพวกเอ่อ เขียนแปล แปลแต่ละอย่างนี้แม่งโอ้โหแปลยากชิบหาย แต่มาน่าคล้ายว่าประท้วงเปล่า
Reinforce defenses and increase hiring. The protesters marched for Approximately two hours, then dispersed fairly peacefully.
ฟังมันพูดแล้วกันนะแปลไม่เขียนแปล
Hey, this way, this way.
เฮ้ทางนี้ทางนี้นี่นี่ทางนี้นี่ เรียกเป็น หมาเลย
I'm hearing good things about you.
เออ ข่าวดีใช่ไหมล่ะ
You're exceeding expectations. They can't praise you enough.
แต่แทบร้องไม่ไหวเลย
But, uh,
อะไรวะแต่ เออ
try not to overdo it, okay? You see,
ไม่จบอีกอันโอเค
the greatest God Eaters
นาย เห็นเอ่อ God Eater
tend to die young.
คือเห็น God Eater หนุ่มตายต่อหน้าสิ
Meaning I've got a long life ahead of me.
ตายต่อหน้ากูมองยืนมองเลย
Is that what you're saying?
<laughs> Keeping executives' hours as usual?
Sure, because I'm an executive.
แน่นอนเพราะฉันเนี่ย
All right,
กูเก่ง
another day of fun work, guys.
เอาละวันนี้เรามีงานที่ทำ
It's gonna be the three of us today. I'll take the lead.
เราจะไปกัน สามคนวันนี้
Sakuya, you're the backup.
ไปกับซูยะรับ
Roger.
ทราบ ค่ะ
And you're the commando. Show us what a new type can do.
เรา ฉันนายเป็นผู้บัญชาการอ้าวอะไรโทรศัพท์เข้าอ่ะ
Remember your training.
Anything else?
มีมีอื่นไหมเนี่ยเอ่อ
Well, um, don't die, all right?
ไม่ห้ามตายกัน อ้าวมีแค่นี้
Thank you for your very thorough orders,
ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยมึง
Big Boss.
ทั้งก็ทำสั่งแล้วบิ๊กบอสเงี้เราก็ไม่ควรเอาคนที่เกลียดมาเป็นเพื่อนผมวะไอ้นั่นคนละ
Okay, let's go.
บอส เออไหนต่อเนี่ยเราต้องไปกูโบโลกูโบโลมันอยู่ไหนมากูโบโลเนี่ยช่วยหาไหมไปด้วยไปด้วยกันได้แหละเผื่อแม่งเก่งแต่เรามีดาบใหญ่จะกลัวอะไรเก็บของก่อนได้โอเวอร์สกับเปรอ่านไม่ออกไปเหลือเกินไอ้นั่นมันไอ้นั่นมันเดี๋ยวนั่นหรือเปล่ากูโบโลกูโบโลตัวนี้มันแปลกๆนี่มันคานมันคานโอ้บอกเลยไม่กลัวเดี๋ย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 วตามหลังก็ไม่ได้ตามอยู่นะตามอยู่นะเดี๋ยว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 พร้อมเดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นปืนก่อนตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้โอ้โหมีออกเทลมีออกเทลอะไรมีออกเทลหนึ่งตัวสองตัวอ่าจากการตัวหาอะไรก่อนดีฉะนั้นเราไอ้คูโบโลคูโบโลเนี่ยคูโบโลคูโบโลเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามานี่เรามานี่เรามานี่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 กูเรียกไอ้คูโบโลมาไอ้ออกเทลเสือกอะไรเนี่ยมามันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วอาจารย์อาจารย์ไม่ได้แดกเอาอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหมึนมึนมึนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่ะอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยออกเทลออกเทลแกไม่ต้องยุ่งอ่ะอ่อยช้าอีกโอ้ยเอ้ยอะไรเจ็บเจ็บเจ็บออกเทลออกเทลมานี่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 อือแดกมึงก่อนเถอะวันนี้วัวโลค่อยไปทีหลังมึงอะตัวตัวโดนแตกเอ้ยเอ้ยเอ้ยตายออกเทลมึงตายกินมันที่ลงตัวเอาและส่วนมึงก็ไอ้กูโบโลมานี่เลยเดี๋ยวจะชาร์จก่อนเดี๋ยวไม่ไม่ชาร์จไม่ชาร์จไม่ชาร์จละเดี๋ยวเดี๋ยวลองต้องต้องชาร์จลองท่าหน่อยดิลองท่าหน่อย ไปทางไหนวะเนี่ย มันละไม่เดียวโอ้โหพ่นน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวชาร์จก่อน ปล่อยได้ยังเนี่ยเออได้แล้ว สุดยอด ถ้ามันสุดยอดเดี๋ยวพ่นน้ำพ่นน้ำพ่นน้ำปะเนี่ย ไปถึงอ่ะเกือบเกือบ เอ้ยอะไร เดี๋ยวกินยากินยาก่อน โหเหลือเหลือเดียวด้วย เหลือ ยิงไอ้นี่ก่อนเนี่ย ยิงไอ้ออกเทลนี่ก่อนยิงยิงน่าจะง่ายกว่าไม่ค่อยโอ้ทีหลัง แพ้ท่าแล้วมั้งเนี่ย อือล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว ล้มดีกว่า อุ้ย อะไรโอ้แค่แค่กระพีบแค่คีบโดนแค่นี้ก็บาดเจ็บอ่ะเหรอ มาไม่โดน ยิงไม่โดนดิอ่ะมันไม่โดน เอ้ยไป แล้วกว่าจะฟันมันโดนโอ้โหน่าคนหนักหนักแบบหนักโคตรโคตรอ่ะเหลือขีดเดียว มีออกเทลแก ไปไหนเนี่ย เดี๋ยวออกเทลออกเทลมานี่ก่อนนี่ก่อนไอตัวเสือกเนี่ย มา ช่วงจังเลยโอ้โหพ่นน้ำมาโดนกู มาแล้วมันมาแล้วอ่ะ ไอ้สักกุยะมันยืนดูทำไมเนี่ยมาช่วยก่อน อ๋อตายเลยเนี่ยเออลิโนลิโน thank you thank you มากเดี๋ยวโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห มันคืออะไรตะกี้ปัดไม่โดนด้วย เข้าไปในปากมันเอ้ย วันนี้มันต้องฟัน หน้ามันเหมือนปล่อยพิษอะ เหมือนปล่อยพิษเลยอะดูดิ ไอ้กูโลอยู่ไหนเนี่ย นี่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  อยู่อยู่อยู่ต้องอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังมันค่อยตีข้างหลัง นี่ให้ให้พวก ไอ้พวกซากุยะมันล่อไปส่วนเราอยู่ข้างหลัง เอ้ยเอ้ยขอชาร์จก่อนชาร์จวันเนี้ยกดชาร์จก่อน ชาร์จชาร์จเอาไม่ชาร์จเออ คืนชีพกูก่อนดิ คืนชีพก่อนดิเพิ่งไปล่ามันเอออย่างงี้ มันต้องหันเพิ่งหันแดกกูดิ หันแดกกูอย่างเดียวเลย รอก่อนรอก่อนรอก่อนแดกเอ้ยเสร็จ ที่เหลือข้างหลังข้างหลังเนี่ยนะมัน ยืนรอก่อนรอกูชาร์จก่อน รอกูชาร์จก่อนนะมึง เอาไปไฟฝั่งนี้ชาร์จตั้งนานโอ้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังมัน มันหันมาแล้วมันหันมาแล้ว อย่างนี้ต้องโดนอย่างนี้ต้องโดนอ่ะไม่โดนไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะ ไม่โดนไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเอ้ยโอ้โหนอน พ่นน้ำพ่นน้ำหรือเปล่าพ่นจริง มันแดกเลยแหละเอ้ยเอ้ยมันตีเข้าไหมเนี่ย จุดอ่อนตรงไหนเนี่ย จุดอ่อนอยู่ตรงไหนตรงขี้เปล่า อยู่ตรงไอ้ปีกไอ้ปีกปีกเนี่ยไอ้ปีกปีกไอ้ปีกปีกฟันหน้าไม่เห็นสะเทือนเลย เอ้ยเอ้ยเนี่ยต้องฟันตรงนี้ต้องฟันต้องฟันปีกเนี่ยฟันตรงปีกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ้ยไปแล้วไปแล้วมันไปแล้วจะโอ้โหมันหมุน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  เอ้ย อีรอก่อนรอก่อนแตกแม่ง กอแตก กอแตกกอแตกอุ้ยชาร์จ อุ้ย ชาร์จได้ยัง ไปฟาดหน้า เดี๋ยวไม่โอ้โห มัน งาบทีเดียวกูตาย สุดยอดโอ้โหนี่โดใกล้หมดแล้วโอ้โหมันเพิ่มได้ ตายกี่รอบมาเนี่ยวันนี้ อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนู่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 น มากอ่ะ ออกเทลมากอย่างโอ้พี่ ออกเทลยังไม่ตายเหรอ เอาก็โดนหน้าเมีย หน้าเมมันหน้าเมมันตบหน้าเมโอ้เออกินมันก่อนนะกินมันก่อนกินหน้าผัว ฮะ กินสลับปีซะสลับปีสลับปีมันนี่ไม้กระบองลิงนี่โคตรเทพ ตีมันไม่เข้า ตีมันเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว มีลางไม่ดี ไงกูว่า ลางกูตายนี่แหละเออ
You don't do something.
คุณชีพคุณชีพเออ thank you มาแล้วมาแล้วลงมาแล้ว เอ้ยหลบหลบไม่ออกไม่ออกกันเนี่ยโอ้โหไปทางไหนหมดเนี่ย โลโลก่อแตกรอบละ ไม่ตายทีอ่ะ มึงยิงมันดิ ตายยากตายเย็นจริงเกมนี้ monster เกมนี้ตายยากตายเย็นนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้วนอนหรือเปล่าเนี่ยมันหลอกกูเนี่ยมันจะอาดเอื้อ เอ้ย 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 มันหันหน้ามาแล้วเอื้อ โดนแดกแล้ว กระบองลิงนี่แทบไม่มีลิงโดโหเรื่องมันเลยนิดเดียวซากุยะซากุยะมาซากุยะมา ซากุยะมาดิ เอา ลิงโดตายห่าวแล้ว เออชิมก่อนคือชิมก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอขอแป๊บนึงขอปั๊มเลือดก่อนอยู่ไหนอยู่ไหนแป๊บนึงแป๊บเลือดปั๊มเลือดแป๊บนึงอ่ะ เดี๋ยวไปคืนชีพให้ลิงโดก่อนลิงโดลิงโดมันเดี๋ยวมัน อ่ะมันยิงมึงมึงนี่เล็งไม่ให้กูยิง มึงไม่ให้กูคิดจะ เออคืนชีพก่อนแป๊บนึงกูไปแล้วปังนะกูไปแล้วไปไหนไม่อยู่มึงละ ไปไปคืนชีพก่อนคืนชีพก่อนนี่นี่นี่ไอ้ไอ้นี่นี่นี่ อีอี อีอ่ะไม่โดนนี่ได้แล้วเลือดมาเพิ่มพูนยิงไอ้นี่ก่อนยิงนี่ก่อน เปลี่ยนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืนดิเออ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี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 ่ เอ้ย เอ้ย ออกเทลตายแล้ว เหลือมึงตัวเดียวเลยอี นั่งมันทำอะไรเนี่ยหันมาแล้ว พอกูได้ ulti บ้างดิเออ ulti แล้วเนี่ยบอกเลย ulti แล้ว ulti แล้วฟาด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 มันนอนแล้ว ถึงโคตรถึงเวลา
Go! Reload!
งาบเอองาบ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 แล้วกูได้ของแล้วมือตอนเนี้ยบอกเลย อุ้ยยิงนี่จะฟันมันฟันมันเออมัน damage แดกมันเยอะมากมันเดี๋ยวมันลงก่อนลงก่อนลงก่อนเออ มันพ่นน้ำอยู่ มันเอาอย่างเงี้ยมันเอาเงี้ยมันเอาเงี้ย เออตายทีโอ้โหตายยากโคตรอ่ะตายไปสิบกว่ารอบมาเนี่ย ฮ่าโหได้มาแล้วดีเดคอนิกกันอะไรมาเนี่ย อ่าโหได้ของมาเต็มเลยได้อะไรซีบี <laughs> ตายกี่รอบเนี่ย น่าตายมันหก ตายได้ตายสิบหรือตายหกเนี่ยต้อง save ก่อนมีสู้แล้วไอเนี่ย สู้ยากโคตรๆโอ้ย ดูนี่มีอะไรมีมีอะไรครับได้บ้าง เอ่อครับนี่มีอะไรบ้าง ดูเบลด อ่าครับนี่ก่อนเลยไหมนี่อะไรอ่ะ ไอ้นี่มัน โอ้โห ให้กูไปล่าไอ้นั่นเปล่าเนี่ย อาวุธอะไรเนี่ยดู damage ดิโหหกสิบสอง เอ่อ ไม่มีอะไรแล้วนะ อ่า โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สนุกกันหรือเปล่าครับถ้าไม่สนุกติชมอะไรก็ได้นะครับจะฝากเม้นฝากด่าเลยอะไรก็ว่ากันอ่าสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมแปรงฟันกันด้วยอ่าสำหรับวันนี้ก็ see you again next week goodbye จ้า